ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดความโกรธของศิษย์พี่หนึ่ง ในวิหารเทพทะเลผู้พิทักษ์เซียนเทียนสองคนยืนอยู่ตรงมุมลานทางด้านหลังขณะกำลังถือ ภาพจิตวิญญาณของขุนเขาและสายน้ำ หากผู้ใดสามารถมองดูภาพวาดนี้อย่างใกล้ชิดชั่วขณะหนึ่งพวกเขาก็จะเห็นว่าร่างทั้งสองที่ อยู่ข้างในนั้นราวกับมีชีวิตด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยในการประสานมือและโค้งคารวะให้กันของ พวกเขา ร่างทั้งสองนั้นคือตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่และแม่ทัพตงมู่หลังจากคารวะ ทักทายให้กันแล้วทั้งสองคนก็ได้จัดวางค่ายกลแยกตัวหลายแบบขึ้นมาในบริเวณโดยรอบของ วิหารเทพทะเลก่อนจะพวกเขาเข้าสู่แผนที่ขุมทรัพย์ที่สามารถปิดกั้นพลังสัมผัสเซียนรับรู้และการ คาดการทำนายจากสวรรค์ แผนที่นี้มีภูมิหลังที่ทรงพลังทีเดียวมันเป็นแบบจำลองของแผนที่ขุนเขาสายน้ำแห่งสมบัติ เซียนเทียน ในภาพแผนที่นี้พวกเขาทั้งสองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเล็กน้อยก่อนที่แม่ทัพ ตงมู่จะชี้แจงถึงจุดประสงค์ในการมาเยือนของพวกเขา ฟาบาทองค์เง็กเซียนได้รับประโยชน์อย่างมากจากการสนทนากับเทพแห่งท้องทะเลที่ผ่าน มานี้เมื่อไม่กี่วันก่อนเหล่าเซียนของหอสมบัติหลิงเซียวได้รวมตัวกันและฝ่าบาทก็ตรัสไว้แล้วว่า ต้องการคัดเลือกเทพทะเลทักษิณและในไม่ช้าจะมีพระราชโองการประกาศแต่งตั้งมาถึงที่แห่งนี้ สหายเต๋าต่อจากนี้ไปท่านกับข้าจะเป็นเสนาบดีในโถงเดียวกันหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าวถามว่าคำว่าในไม่ช้านี้หมายถึงนานเพียงใดกัน หรือ สหายเต๋าโปรดบอกข้าสักหน่อยเถิดว่าอีกนานเท่าใดจึงจะมีพระราชโองการออกมา อย่างเร็วก็คงเป็นร้อยปีและอย่างช้าก็คือสองหรือสามร้อยปี แม่ทัพตงมู่ลูบเคราของเขาพลางยิ้มบางพร้อมเผยท่าทีอึดอัดใจเล็กน้อยปรากฏขึ้นบน ใบหน้าผอมบางของเขา สหายเต๋าเจ้าควรรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในยามนี้ในศาลสวรรค์เนื่องจากบัดนี้ตำแหน่ง สำหรับเทพเจ้าที่ชอบธรรมส่วนใหญ่ในศาลสวรรค์นั้นยังคงว่างอยู่และการดำเนินงานส่วนใหญ่ ของเต๋าสวรรค์ยังคงเป็นฝ่าบาทรักษาไว้เพียงผู้เดียวต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งร้อยปีก่อนที่เต๋า สวรรค์จะตอบสนองต่อบัญชาแต่งตั้งตำแหน่งเทพเจ้าอย่างเป็นทางการหลี่ฉางโซ่ยิ้มในใจและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้แม้จะเป็นเวลาพันปีก็ไม่เป็นไร นอกจากนี้ท่านแม่ทัพตงมู่ข้าอยากขอให้ท่านกลับไปรายงานฝ่าบาทแม้ข้าจะได้ตำแหน่งเป็น เทพเจ้าแต่ข้ายังไม่อาจไปที่ศาลสวรรค์เพื่อรับบัญชาได้ทันทีและข้าก็ไม่อาจปล่อยให้ตุ๊กตา กระดาษจำลองมนุษย์บินไปที่ศาลสวรรค์ให้เป็นเรื่องขบขันได้เมื่อถึงเวลาข้าจะไปสวรรค์และ ทำการสักการบูชาที่หอสมบัติหลิงเซียวข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อฝ่าบาท สหายเต๋าเจ้าไม่ได้เร่งร้อนหรือวิตกกังวลเลยช่างมีอุปนิสัยดีจริงๆแม่ทัพกล่าวยกย่องเห็นได้ชัดว่าเขาคาดเอาไว้แล้วว่าหลี่ฉางโซ่จะกล่าวเช่นนั้น ในระหว่างการประชุมครั้งล่าสุดหลี่ฉางโซ่ได้กล่าวไว้แล้วว่าเขาไม่สะดวกในการขึ้นสวรรค์ ชั่วคราว หลังจากมีพระราชโองการแต่งตั้งแล้วหลี่ฉางโซ่จะได้รับตำแหน่งเป็นหนึ่งในเทพแห่งศาลสวรรค์ หลังจากนั้นเขาเพียงแค่สั่งให้ทูตเทวะเพิ่มรูปปั้นขององค์เง็กเซียนในวิหารที่เป็นที่นิยมมาก ที่สุดและตั้งไว้เหนือรูปปั้นของเขาและอาวอีจากนั้นเขาก็จะประกาศว่าสำนักเทพทะเลได้กลับสู่ ศาลสวรรค์แล้ว เมื่อถึงเวลานั้นบุญที่ได้จากเครื่องสักการะก็ยังเท่าเดิม มันจะไม่เปลี่ยนแปลงใดๆและเต่าสวรรค์ก็จะมอบบุญเต่าสวรรค์ให้กับเขาผู้เป็นเทพทะเลซึ่งคล้ายกับการให้เงินค่า จ้างรายเดือนแก่เขา อย่างไรก็ตามไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่จะได้รับบุญของเต่าสวรรค์ซึ่งแม่ทัพตงมู่ก็ยังนำปัญหาหก ประการที่ต้องจัดการในระหว่างการมาเยือนของเขาในครั้งนี้มาให้เขาด้วย ห้ารายการแรกคือเรื่องที่องค์เง็กเซียนไม่อาจตัดสินใจได้เขาต้องการฟังความคิดเห็นของ เทพแห่งท้องทะเลความจริงแล้วเขาอยากจะยืนยันเพิ่มเติมถึงคุณค่าของเขาในฐานะที่ปรึกษา ยุทธศาสตร์ แต่หลี่ฉางโซ่ไม่ได้รีบร้อนในครั้งนี้หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบแล้วเขาก็ให้ ความเห็นของตัวเองเกี่ยวกับปัญหาต่างๆทีละปัญหา เพื่อความปลอดภัยเขาได้จำกัดมุมมองของเขาและเสนอความคิดเห็นให้แก่องค์เง็กเซียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่องค์เง็กเซียนจะมองเห็นได้ เห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างจากคำแนะนำสิบสองข้อก่อนหน้านี้ที่หลี่ฉางโซ่สรุปไว้จากชีวิต หลังความตายของเขาเมื่อก่อนหน้านี้ แต่เรื่องสุดท้ายที่แม่ทัพตงมู่ถามถึงซึ่งเป็นปัญหาส่วนตัวของเขานั้นกลับเป็นปัญหายุ่งยาก ที่ทำให้หลี่ฉางโซ่ต้องปวดศีรษะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับจอมปราชญ์เทพ ในครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกันนั้นหลี่ฉางโซ่ก็พอคาดเดาได้คร่าวๆเกี่ยวกับตัวตน ชะตา กรรมและแม้แต่เรื่องราวของแม่ทัพตงมู่แล้ว ครั้นเมื่อได้ยินคำอธิบายโดยละเอียดอย่างระมัดระวังของแม่ทัพตงมู่ชายชราที่อยู่ตรงหน้าของเขาในวันนี้แล้วหลี่ฉางโซ่ก็ได้แต่ถอนหายใจออกมามันไม่ง่ายเลยจริงๆที่เรียกขานกันว่าแม่ทัพตงมู่นั้นแท้ที่จริงแล้วคือชีวิตก่อนหน้าของลู่ตงปินซึ่งเป็นที่รู้จักใน นามแม่ทัพตงหวังหรือตงหวังกงหรือตงหัวตี้วินหนึ่งที่เป็นเซียนแห่งศาลสวรรค์ที่มีชื่อเสียงแห่งทั้ง สามอาณาจักร ศาลสวรรค์เพิ่งได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อยับยั้งพลังที่แท้จริงขององค์เง็กเซียนจอมปราชญ์เทพ จึงได้ตั้งแม่ทัพตงหวังเพื่อควบคุมเหล่าเซียนบุรุษแห่งศาลสวรรค์ มันไม่มีอะไรมากแม้เขาจะมีอำนาจทับซ้อนกับองค์เง็กเซียนแต่แม่ทัพตงหวังเองก็เป็นผู้ใต้ บัญชาขององค์เง็กเซียน ปัญหาคือตำแหน่งที่สอดคล้องกันของแม่ทัพตงหวังคือซีหวังหมู่หรือเทพมารดาแห่ง ประจิมซึ่งควบคุมเซียนสตรีแห่งศาลสวรรค์ และซีหวังหมู่ก็เป็นคนเดียวกันกับเทพมารดาในอนาคต นางและองค์เง็กเซียนเป็นเด็กวิสุทธิ์ที่อยู่เคียงข้างบรรพาจารย์เต๋าในวังจื่อเซียวพวกเขาเป็น ศิษย์พี่และศิษย์น้องหญิงอย่างแท้จริง จากการลอบสังเกตอย่างลับๆของแม่ทัพตงมู่องค์เง็กเซียนและซีหวังหมู่ยังคงเป็นคู่เหมยม้า ไม้ไผ่ซึ่งพวกเขาสองคนล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ดุจเทพแห่งสารสวรรค์ อย่างไรก็ตามแม่ทัพตงมู่มักจะเห็นองค์เง็กเซียนเข้ามาในสยบของศาลสวรรค์บางครั้ง พวกเขาทั้งสองคนก็จะไปที่สยบในคุนหลุนตะวันตกด้วยกันบัดนี้แม่ทัพตงมู่และซีหวังหมู่ได้ กลายเป็นหัวหน้าของเซียนบุรุษและเซียนสตรีแห่งศาลสวรรค์แล้วและพวกเขามักจะถูกบรรดา เซียนแห่งศาลสวรรค์วางเคียงข้างกัน เช่นนั้นแล้วองค์เง็กเซียนจะไม่รู้สึกขุ่นเคืองใจได้อย่างไร เดิมทีแม่ทัพตงมู่คิดว่าในตอนแรกเขาจะได้รับการแต่งตั้งจากท่านจอมปราชญ์ดังนั้นแม้ กระทั่งองค์เง็กเซียนของเขาก็ไม่สามารถแตะต้องเขาได้เนื่องจากเขาได้รับการแต่งตั้งจากท่านจอมปราชญ์ แต่ในไม่ช้าเขาก็ได้รับการสั่งสอนให้จงรักภักดีต่อองค์เง็กเซียน เขาตระหนักถึงความสามารถขององค์เง็กเซียนได้เป็นอย่างดีและยามนี้เขาก็ภูมิใจที่ได้ช่วย เหลือเจ้าผู้ปกครองแห่งสามอาณาจักร แม้ว่าองค์เง็กเซียนจะไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของแม่ทัพตงหวังและซีหวังหมู่แต่แม่ทัพตงหวังก็ ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องระวังตัวเอาไว้ตลอดเวลา ดังนั้นแม่ทัพตงหวังจึงเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่ทัพตงมู่เขามักจะระมัดระวังและไม่เคยใช้ อำนาจของเขาในฐานะผู้ดูแลเซียนบุรุษเขาจะทำทุกอย่างที่องค์เง็กเซียนบัญชา แต่องค์เง็กเซียนยังไม่ได้ครองอำนาจเต็มที่และยังไม่มีคนในบัญชาที่เป็นประโยชน์นัก หากองค์เง็กเซียนมีอำนาจเต็มเปี่ยมและไม่ว่าเขาจะต้องการฟื้นคืนอำนาจกลับคืนมาหรือยัง คงคิดเพื่อชื่อเสียงของเขาแม่ทัพตงมู่ก็คงจะ แน่นอนว่าเขาคงจะ แม่ทัพตงมู่เป็นกังวลในเรื่องนี้มาหลายปีแล้วโดยไม่อาจปรึกษาเรื่องนี้กับผู้ใดได้ครั้นเมื่อไม่ นานมานี้องค์เง็กเซียนได้ยกย่องเทพเจ้าแห่งท้องทะเลทักษิณดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องไปที่นั่นสหายเต่าท่านเป็นมิตรและเฉลียวฉลาดยิ่งท่านพอที่จะชี้แนะทางออกที่ ชัดเจนให้ข้าสักหน่อยได้หรือไม่หลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งอยู่ในใจครู่หนึ่งและเผยสีหน้าตกใจออกมาบนใบหน้าของ เซียนชราผู้นั้นซึ่งคือตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ จากนั้นแม่ทัพตงมู่ลุกขึ้นยืนและโค้งคำนับเขาหยิบอาวุธเวทสองชิ้นที่เก็บเอาไว้สองชิ้นออก มาจากแขนเสื้อแล้วกล่าวเบาๆว่าหากสหายเต่าช่วยชี้แนะข้าได้บ้างสักหน่อยข้าจะขอขอบคุณ ท่านอย่างแน่นอนความจริงแล้วหลี่ฉางโซ่ไม่ใช่คนที่จะลงมือทำสิ่งใดเพียงด้วยวัตถุนอกกาย แต่แม่ทัพตงมู่ก็เสนอให้มากเกินไป แค่แค่ข้าไม่อาจชี้แนะให้ท่านเพิ่มเติมให้ท่านได้อีก ความจริงแล้วแม้แต่สำหรับปัญหานี้หลี่ฉางโซ่รู้วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแต่หากเขาช่วยแม่ทัพตงมู่เขาย่อมจะทำให้ท่านปรมาจารย์จอมปราชญ์ต้องเสียหน้า ไม่ว่าจะเป็นท่านปรมาจารย์จรคนใดจะเป็นผู้ตั้งตำแหน่งแม่ทัพตงหวังเพื่อก่อกวนใจองค์เง็กเซียนในเวลานี้มันก็ไม่ใช่กรรมที่หลี่ฉางโซ่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยได้หลี่ฉางโซ่รู้ชัดเจนดีว่าชีวิตของเขาย่อมสำคัญกว่าความมั่งคั่ง ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่พลันถอนหายใจและกล่าวว่าไม่ว่าจะอย่างไรข้าก็ไม่อาจช่วยท่านสหายเต่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะสามารถถอยไปได้ไกลเพียงใด แม่ทัพตงมู่รีบกล่าวว่าหากในอนาคตข้าสามารถอยู่ได้โดยไร้กังวลข้าจะขอตอบแทนด้วยผลเต๋าอายุยืนข้ามิกล้าขอสิ่งใดมากไปกว่านี้แล้วหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวได้เพียงว่าท่านไม่อาจเร่งรีบเกินไปได้ท่านอาจกอบกู้สถานการณ์ได้ด้วยสามขั้นตอน หนึ่ง ปรมาจารย์เตียนตั๋วฮั่งจีนหรือตงหวังกงซึ่งแปลว่าราชาตะวันออกหากมีผู้ใดที่ได้บรรลุเซียนได้ต้องทำการสักการะหมู่กงตงหวังกงท่านเป็นที่รู้จักในหลายนามท่านเป็นหัวหน้าของเซียน ฝ่ายชายทั้งหมดโดยมักจะถูกเรียกให้คู่กับหัวหน้าแห่งเซียนหญิงทั้งปวงคือซีหวังหมู่หรือเทพมารดาแห่งประจิมหรือทิศตะวันตกหรือราชินีตะวันตก ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดความโกรธของศิษย์พี่สอง ขอถามได้หรือไม่สามขั้นตอนนั้นคืออะไรหรือ ยามนี้ข้ายังไม่กล้าพูดอะไรมากจริงๆหลี่ฉางโซ่ยิ้มและส่ายศีรษะพลางผลักอาวุธเวททั้ง สองชิ้นกลับคืนไปให้เขา เขาไม่ต้องการที่จะเกี่ยวข้องกับกรรมนั้น ทว่าบัดนี้แม่ทัพตงมู่เป็นผู้ส่งสารขององค์เง็กเซียนหลี่ฉางโซ่จึงรู้ว่าไม่อาจทำให้เขาขุ่น เคืองได้ และบนพื้นฐานของการไม่รับผลของกรรมและไม่คิดค่าตอบแทนใดๆเขาจึงทำได้เพียงให้ ความคิดกับแม่ทัพตงมู่ เหตุใดต้องรีบร้อนให้ของล้ำค่าแก่ข้าเช่นนี้ ในหอโอสถแห่งยอดเขาหยกน้อยในเวลานี้หลี่ฉางโซ่พึมพำกับตัวเองเขาได้แอบส่งตุ๊กตา กระดาษจำลองมนุษย์ออกไปนอกสำนักเพื่อไปยังขอบทะเลทักษิณ แต่แม่ทัพตงมู่ยืนกรานที่จะให้หลี่ฉางโซ่เก็บคลังเวทจัดเก็บทั้งสองเอาไว้เพื่อเป็นการแสดง ความขอบคุณต่อหลี่ฉางโซ่อย่างซาบซึ้งใจเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่หลี่ฉางโซ่มอบให้เขาเป็นเพียงวิธีแก้ ปัญหาโดยการรักษาตามอาการหาใช่การแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหาไม่ทว่ามันก็ดูราวกับว่าได้เปิด ประตูสู่โลกใหม่ให้เขาแล้วหลี่ฉางโซ่แอบคาดคำนวณและตระหนักว่าสมบัติที่เขาได้รับจะเพียงพอสำหรับเขาสองสาม ปี หลังจากการแข่งขันภายในสำนักสิ้นสุดลงยอดเขาต่างๆของสำนักตู้เซียนก็เงียบสงบลง อย่างรวดเร็วและเหล่าศิษย์รุ่นเยาว์ก็กลับมาฝึกฝนต่อทุกวันอีกครั้งหลิงเอ๋อจิวจิ๋วและโยชินเสวียนหาซึ่งเพิ่งมาถึงเมื่อครึ่งชั่วยามที่แล้วในเวลานี้กำลัง ดื่มและเล่นกันสนุกสนานอยู่ในกระท่อมมุงจาก มันเป็นการรวมตัวของเหล่าเทพธิดาซึ่งไม่เหมาะที่หลี่ฉางโซ่จะปรากฏตัวออกมา ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจที่จะไม่ข้ามไปหาและในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่ก็พลันหยิบม้วนไม้ไผ่ออกมาและลง สลักเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เขาต้องทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก่อนจะถึงการประชุมแหล่งกำเนิดสาม สำนักบำเพ็ญเต๋า ขั้นแรกเขาต้องปรับแต่งรากฐานค่ายกลเพิ่มเติมค่ายกลและสร้างฐานหลักของระบบค่าย กลของยอดเขาหยกน้อย ขั้นที่สองเขาจะปรับปรุงทักษะสงบลมปราณเต่าต่อไปเพื่อจัดการกับสถานการณ์ในกรณีที่ เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้หลี่ฉางโซ่ได้ตัดสินใจที่จะไม่ไปเข้าร่วมการประชุมแหล่งกำเนิด สามสำนักบำเพ็ญเต๋าตราบใดที่เซียนจินทั้งสองในสำนักไม่มาตรวจสอบและดูแลเขาเขาก็จะ สามารถจัดการรับมือกับมันได้เอง แต่หลี่ฉางโซ่รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ง่ายขนาดนั้นอย่างแน่นอน หลังจากสองเรื่องนี้แล้วเขาจะพยายามทำเงินจากการเล่นแร่แปรธาตุ มีสิ่งที่ไม่ได้เขียนเอาไว้บนม้วนไม้ไผ่ซึ่งเป็นสองสิ่งที่เขาต้องทำนั่นคือเขาต้องติดตามความ เคลื่อนไหวของผู้คนในยอดเขาเซียนหลินและช่วยให้อาจารย์ของเขาออกจากการปิดด่าน และด้วยวิธีนี้ชีวิตการฝึกฝนของเขาหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันภายในสำนักก็จะกลับคืนสู่ สภาพปกติหลี่ฉางโซ่ใช้เวลาสามปีในการทำงานก่อนที่เขาจะสามารถเปลี่ยนสมบัติและของขวัญจากแม่ทัพตงมู่ให้เป็นระบบป้องกันแห่งยอดเขาหยกน้อยหลี่ฉางโซ่กังวลว่าคลังเวทจัดเก็บทั้งสองซึ่งแม่ทัพตงมู่มอบให้เขาเก็บรักษาไว้จะมีการ ติดตาม ดังนั้นเขาจึงปิดการใช้งานพวกมันโดยตรง หลังจากตรวจสอบสมบัติและศิลาวิญญาณอย่างละเอียดแล้วเขาก็ใช้ตำราลับแห่งเผ่าเวท เพื่อปิดผนึกทีละของชิ้นก่อนที่จะเก็บไว้ในถุงเก็บสมบัติของเขาสมบัติและอาวุธเวทที่อยู่ภายในนั้นหลี่ฉางโซ่ได้จัดเตรียมเอาไว้เพื่อมอบให้กับตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่รับผิดชอบในการป้องกัน เขาไม่อาจเก็บมันเอาไว้ข้างกายเขาได้จากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ได้ทำการคาดคำนวณเกี่ยวกับการเดิน ทางและเส้นทางการกลับมาของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เขาให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ใช้ ทางอ้อมสักสองสามเส้นทางก่อนจะกลับไปที่บริเวณใกล้เคียงกับสำนักตู้เซียนแล้วจากนั้น อาจารย์ ของเขาก็จะออกไปนำตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์กลับไปที่ยอดเขาหยกน้อย ในยามนี้เขาไม่อาจเปิดเผยตัวตนในยามนี้ของเขาต่อองค์เง็กเซียนได้ เขาจะไม่ยอมให้ภาพลักษณ์ของสุดยอดเซียนเหลี่ยมจัดปัญญาเลิศที่เขาสร้างขึ้นมา อย่างภาคเพียรต้องถูกทำลายหลังจากวางหลักฐานค่ายกลส่วนนั้นแล้วหลี่ฉางโซ่ก็ได้หลอม โอสถบางอย่างเขาคาดคำนวณว่าสุราของอาจารย์อาน้อยใกล้จะหมดแล้ว ดังนั้นเขาจึงบ่มสุราชั้น ดีจำนวนหนึ่งเอาไว้ให้นาง เขาได้ตัดเซียนเมาไมออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะในท้ายที่สุดแล้วมันย่อมจะส่งผลกรรม บางอย่าง ในวันนี้เมื่อทุกอย่างมั่นคงหลังจากที่ยุ่งอยู่ สองสาม ปีแล้วหลี่ฉางโซ่ก็ต้องการพักผ่อน การฝึกฝนก็เป็นเฉกเช่นนี้มันต้องอาศัยการพักผ่อนอย่างเหมาะสมหากเคร่งเครียดอยู่ ตลอดเวลาก็รังแต่จะส่งผลให้อ่อนล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจเท่านั้น ในขณะนั้นเขาได้เดินเล่นไปรอบๆยอดเขาหยกน้อยซึ่งถือเป็นช่วงการพักผ่อนที่หาได้ยาก ยิ่งไปกว่านั้นมันยังง่ายสำหรับเขาที่จะสัมผัสได้ถึงบางอย่างจากก้นบึ้งในใจและเกิดจิตริยะขึ้นมา เป็นครั้งคราวขณะที่เขาเดินผ่านป่าเขาก็สูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่นและถอนหายใจออกมา เมื่อเขาเดินไปรอบๆเขาก็มาถึงกรงสัตว์วิญญาณที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างอุตสาหะในตอนนั้นหลี่ฉางโซ่เลี้ยงสัตว์วิญญาณเพื่อคุณค่าโอสถเป็นหลักโอสถบางชนิดต้องใช้เลือดสัตว์ วิญญาณนอกจากนั้นยังมีสัตว์ร้ายกลายพันธุ์อย่างแมงมุมสามตาที่สามารถใช้ได้ ในขณะนี้เมื่อมองดูกรงสัตว์วิญญาณเขาก็รู้สึกว่าสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่ไร้ประโยชน์จริงๆแต่ท้ายที่สุดหลี่ฉางโซ่ก็ยังคงมีความรู้สึกบางอย่างกับพวกมันเมื่อใดก็ตามที่เขาไม่มีอะไร ทำเขาจะมาหยอกล้อเจ้าอ้วนสองที่หัวทางทิศตะวันตกและอาหัวทางทิศตะวันออกแล้วเขาก็ จะมีความสุขและสบายใจ วันนี้หลี่ฉางโซ่เดินไปที่กรงสัตว์วิญญาณของเจ้าอ้วนสองตามเคยและทว่ารอยยิ้มบนริม ฝีปากของเขาก็ค่อยๆเลือนหายไป หือ เจ้าอ้วนสองอยู่ที่ใดกัน ทว่ากรงสัตว์วิญญาณยังคงเดิมโดยไม่มีที่ใดบุบสลายดูเหมือนว่าพวกมันจะหนีออกไป จากนั้นเขาจึงกวาดพลังสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาออกไปตรวจสอบ เอ๋ เหตุใดสัตว์วิญญาณมากกว่าครึ่งจึงหายไปจากกรงสัตว์วิญญาณของเขาหลี่ฉางโซ่ตรวจสอบศิษย์น้องหญิงของเขาท่านอาจารย์และอาจารย์อาน้อยของเขาซึ่ง กำลังนอนหลับสบายอยู่บนเตียงของหลิงเอ๋อในทันทีในเวลานี้เขาพบว่าไม่มีสิ่งใดผิดปกติกับยอด เขาหยกน้อยโดยปกติแล้วเขามักจะกวาดพลังสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาออกไปบนยอดเขาหยกน้อย เมื่อเขากำลังปรับแต่งรากฐานค่ายกลหรือฝึกฝนและหากมีสิ่งใดผิดปกติเกิดขึ้นเขาก็จะถูกปลุก ให้ตื่นขึ้นมาเอง หากไม่มีสิ่งใดผิดปกติเกิดขึ้นภาพเหล่านั้นก็จะกลายเป็นความทรงจำพวกมันไม่สามารถเข้าสู่จิตใจของเขาได้และจะถูกเก็บเอาไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจของเขาเท่านั้น ผู้บำเพ็ญที่ฝึกฝนมานานหลายร้อยปีแล้วต้องมีความพร้อมเสมอทักษะประเภทนี้นับเป็น สิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่บีบนิ้วคำนวณและค้นหาความทรงจำของเขาและไม่นานหลังจากนั้น เขาก็เห็นภาพเหตุการณ์ประจำวันที่เขามองข้ามไปโดยไม่รู้ตัวมาก่อน ราวสามปีที่แล้วในยามบ่ายวันหนึ่งสามสาวโฉมงามได้มาปรากฏตัวในกรงสัตว์วิญญาณหลิงเอ๋อมองไปที่สัตว์ร้ายที่ตายเพราะนางลืมให้อาหารมันด้วยความทุกข์ใจในเวลานั้น นางรู้สึกอับจนหนทางอย่างยิ่งในขณะนั้นโยชินเสวียนอย่าพลันถอนหายใจและกล่าวว่า ศิษย์ น้องข้าเสียใจด้วยเจ้าอย่าเศร้าโศกไปเลยทำใจให้ร่าเริงขึ้นดีกว่า ไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ข้าละเลยมันไป เพราะการแข่งขันภายในสำนักอย่างมากที่สุดข้าก็ถูก ศิษย์พี่ดุว่าเท่านั้นเองเจ้ากะหลิงเอ๋อส่ายศีรษะเบาๆและยิ้มเช่นนั้นก็เป็นโอกาสที่ข้าจะได้แสดงฝีมือของข้าแล้ววันนี้ เราไปที่ลำธารด้านหลังและย่างมันดีหรือไม่เจ้ากะ ทันใดนั้นจิ๋วๆก็สนับสนุนอย่างร่าเริงทันทีแม้โยฉินเสวียนหย่าจะขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ นางก็ไม่ได้หยุดยั้ง ดังนั้นในอีกครึ่งเดือนต่อมา หลิงเอ๋อน้อยดูนี่สิมันดูเหมือนจะป่วยหรือไม่ อืมข้าก็ว่ามันป่วย เราควรย่างมันดีหรือไม่ ของแบบนี้ต้องเคี่ยวแล้วทำเป็นน้ำแกงแล้วจะได้ลิ้มรสชาติที่ดีที่สุดได้เลย ดังนั้นสิบวันต่อมา หาได้ยากที่เสี่ยวหยาจะมาที่นี่ในวันนี้เหตุใดจึงไม่มีสัตว์วิญญาณที่น่ารักตัวใดชนต้นไม้เข้าสักต้นนะ อาจารย์อาแอบยกมือขึ้นแล้วชี้มือของนางออกไปแล้วจู่ๆสัตว์วิญญาณสองตัวก็วิ่งชนต้นไม้ จนตายทันทีพวกมันยังสดมาก และเจ็ดวันต่อมา ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นโรคลมแดด และสามวันต่อมาว้าวดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้จะมีจิตมารเสี่ยวหยาเจ้าคิดเช่นนั้นหรือไม่ เจ้ากะโหยวฉินเสวียนหยาพยักหน้าหงึกงัก อันใดกันพวกท่านรู้ด้วยหรือเจ้าคะหลิงเอ๋อน้อยร้องออกมาอย่างรู้สึกผิด อีกครั้งและอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็หยุดการตรวจสอบแล้วยกมือขึ้นก่ายหน้าผากอย่าง กระทันหันไม่นะข้าแค่เวียนหัวเล็กน้อย หากเขาออกมาจากการปิดด่านในอีกหนึ่งปีต่อมาสัตว์วิญญาณทั้งหมดในกรงสัตว์ วิญญาณคงจะถูกผู้บำเพ็ญสตรีทั้งสามคนกินจนหมดหลานหลิงเอ๋อ สาวน้อยที่กำลังคัดลอกพระสูตรมั่นคงใต้ต้นหลิวพลันตัวสั่นสถานพลางยกมือขึ้นปิดตาจบแน่แล้วถูกจับได้แล้ว ฉับพลันนั้นหลิงเอ๋อได้ยินเสียงที่ฟังดูคล้ายกับลมหนาวจากแดนนรกขุมที่เก้าที่พุ่งทะลุผ่าน เข้าไปในหูของนางจากทางด้านหลัง ไปไปเชิญศิษย์พี่หญิงโหยวฉินของเจ้ามาที่นี่ข้ามีอะไรบางอย่างจะพูดกับนาง เออเจ้าค่ะ มือของหลิงเอ๋อสั่นสถานในขณะที่รวบชายกระโปรงขึ้นแล้วรีบขับเคลื่อนเมฆบินตรงไปที่ยอดเขาพิชิตสวรรค์